ผมสวัสดีครับผมเกษตรกับนายโบ้นะครับวันนี้ผมนายโบ้นะครับจะมาทำในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะฮะซึ่งครั้งก่อนผมเคยทำไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกต้อง เลยก็เป็นไปได้นะฮะคือต้นนั้นอะที่ผมปลูกไปอะตอนนี้ผมมาเปิดคลิปดูนะครับตอนนี้คนดูประมาณ 4,628 ครั้งนะฮะผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคนรับชมแล้วก็คนติชมต่างๆคนให้ความเห็นอะไรผมนะฮะผมวันนี้นะผมจะทำตามคำคอมเมนต์นะฮะของพี่ๆที่เขาแนะนำผมมานะครับว่าทุเรียนมันควรปลูกให้ถูกวิธีนะฮะโอเคเราก็ ขุดหลุมแล้วเนาะขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ ร้อนจัง ร้อนมาก มันก็ต้องทำเป็นกระโจมเนี่ย เพราะเขาไม่ชอบแดดตอนต้นทุเรียนมันต้นใหญ่ใช่ไหม มันก็น่าจะสูงมาก
ใช่แหละ
ก็อีกประมาณ5 ปีอัพ ติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆเลยครับผมจะทำตามคำคอมเมนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับตามที่ผมเคยบอกไว้นะครับอันนี้คือเป็นทุเรียนก้านยาวที่ผมซื้อมาในราคา120 บาทนะครับผม โอเคมาท้าความก่อนว่าทำไมผมถึงปลูกก็คือผมชอบกินน้องผมชอบกินแล้วก็ยายผมชอบกินแค่นั้นจบครับผม ง่ายมาก <laughs> โอเคมาดูคำคอมเมนต์แรกนะฮะคำคอมเมนต์แรกนะครับของพี่ราชรสนะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะบอกว่าเขาจะยกโคนขึ้นนิดหนึ่งเล็กน้อย กันน้ำขังและติดสปริงเกอร์ให้ด้วยเผื่อช่วงแล้งไม่ควรถางหญ้ารอบต้นเด็ดขาดนะครับหญ้าจะช่วยบังแดดทำให้รากไม่ร้อนส่วนใบผมจะไม่บังอะไรให้อาจจะต้องปลูกต้นกล้วยเป็นเพื่อนกับเขาด้วยเหมือนมันแย่งกันโตระวังแมลงกินใบด้วยนะครับใบอ่อนยิ่งต้องระวังให้มากนะครับคือพี่เขาก็ปลูกมาประมาณ1 ปีแล้วสูงประมาณ 50-100 เซนติเมตรครับส่วนปุ๋ยที่พี่เขาใช้เขาจะใช้ปุ๋ยคอกหมักโรยบริเวณรอบไกลๆต้นหน่อยนะครับที่เหลือก็รอดูมันโตโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ราชรสนะครับคนต่อไปนะครับจากคุณรส นะครับคุณรสนะครับ เขาบอกว่าที่ราบขุดหลุมลึกเกินไปนะครับฝนตกน้ำขังทำให้เกิดเชื้อราไวท็อปเทอร่าทำลายรากได้นะโอเคครับผมมากครับผม คนต่อไปนะครับจากคุณเทวินนะครับเขาบอกว่าปลูกแบบนี้รากจะไม่แตกนะผมปลูกตายมาเยอะและร่มแค่นี้ไม่พอต้องเป็นร่มไม้ด้วยบังแดดแต่แพ้ไอแดดก็ตายได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ ต่อไปจากคุณพี่นะฮะชาญชัยนะครับบอกว่าพรางแสงแบบนี้ไม่ถูกต้องต้องใช้ผ้าสแลนแล้วก็ไม่ควรปลูกลึกนะครับแล้วก็ต้องตัดรากที่ขดก้นถุงด้วยโอเค มาดูแผนที่ผมจะปลูกนะฮะเดี๋ยวไปกันเลยผมว่าไปที่จุดปลูกกันเลยจะได้รู้นะว่าแผนที่ปลูกแล้วก็ให้ได้ตามคอมเมนต์ให้ได้มากที่สุดนะครับโอเค ไปกันเลยโอเค ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องปลูกทุเรียนก้านยาวนะฮะอย่างเป็นทางการเนื่องจากที่ต้องหยุดพัก การถ่ายไปเพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับตอนแรกอ่ะผมจะทำตามที่พี่เขาบอกเลยก็คือ เราจะผ่าถุงก่อน โดยที่ ให้ ถูกรากให้น้อยที่สุดนะครับที่เขางอๆอยู่ครับ นะครับ รากที่คดๆตามเนี่ยฮะ ตัดออก หลังจากนั้นเราก็พลิกต้นมาหลุมนี้เราจะขุดไม่ลึกนะครับผม เพื่อวางทุเรียนแล้วก็ให้มันนูนนะครับ คือต้องเข้าใจว่าต้นทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยชอบน้ำขังนะครับถ้าน้ำขังอาจจะเกิดเชื้อราทำให้รากเน่าได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่ที่มันเป็นเนินเห็นไหม มันจะเป็นเนินลงไปนะครับคือมันเป็นดอยขึ้นมานะมันเป็นคันเขาเรียกว่าคันบ่อคันยกล่องขึ้นมามันจะเป็นแบบน้ำไม่ขังแน่นอนพอฝนตกมามันก็น้ำก็เทลงไป ด้านนู้นเลยนะครับ มาวางดูนะครับ คือไม่ให้ลึกเกินไปนะฮะ คือขุดให้ได้ครึ่ง ของต้นที่ท่านซื้อมาก็ได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมปลูกใต้ต้นกล้วย นะครับ กล้วยใหญ่ เพื่อที่จะให้เป็นร่มบังแดดให้กับต้นทุเรียนก้านยาวนะแล้วผมก็ไม่บังไม่เอาสแลนบังด้วยนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับข้อหนึ่งก็คือมีร่ม กล้วยข้อ2คือขุดดินไม่ต้องลึกนะครับ ข้อ3ก็คือตัดรากขดๆที่อยู่ก้นถุงออกไปเพื่อที่รากจะได้ขยายออกไปครับ เดี๋ยวคอยดูฮะ คอยดูไปเรื่อยๆครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้างเพิ่มเติม ตอนนี้ไม่มีเนาะเนี่ยปลูกแค่นี้เอง มันไม่ยากนะครับ โอเคมารอติดตามนะครับสำหรับ ต้นทุเรียนก้านยาวที่ทำตามคอมเมนต์นะฮะ
อย่าลืมกดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ